สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในเกม ROV นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม fan-made ของโดเรม่อนนั่นเองนะครับผมได้เชื่อคือผมไปเห็นมาเฮียมันน่าสนใจมากและน่าเล่นมากเลยนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าดูคลิปผมแล้วแบบเฮียอยากลองเล่นนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมใน play game เลยนะครับผมนี่ก็เป็นแบบ ผมไปเจอมาเป็นเกมโดเรม่อนแบบแนว Open World นะครับผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบ ทำอะไรก็ได้ค่อนข้างอิสระไปไหนก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับผมนะแต่จะมีภารกิจอยู่นะครับผมเนาะอุ้ย เอ้า โอ้ยโดนไปตัดร้องไห้โดเรม่อนพังเหรอ คืออะไร ข้ามได้ไหมเนี่ยมีเนื้อเรื่องด้วยทุกคนดูดิ เดี๋ยวโซห้าร้อยอ๋อโอ้โห สมองคูณร้อยจัดลืมมันไปว่าอะไรว่าใช้คอมเขาเรียกว่าใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่นะครับหรือว่าของของพิเศษอะไรประมาณนี้ ที่ให้มา แล้วก็ ช่วยโดเรม่อนเหรออ๋อก็เหมือนแบบว่า อ๋อ ทำตาม mission นะครับผมนะมันจะให้แบบเอ่ออะไรมาสักอย่างบนสกรีนโอเค อ๋อก็คือ อืม โอเคนะคือโดเรม่อนคือมันแบบว่ามันน่าจะพังนะครับแล้วก็น่าจะให้ของพิเศษเรามาแบบเขาเรียกอะไรวะ ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ให้เราไปทำภารกิจนะครับเพื่อจะแบบเอาของมาซ่อมโดเรม่อนปะในประมาณนี้ดูดิดูโนบิตะ โนบิตะกูหน้าเป็นงี้วะโอ้โนเฮ้ยโอเค ไหนเอาของพิเศษอ๋อนี่ไงโอ้นี่มีคอปเตอร์ไม้ไผ่แล้วก็ประตูไปไหนก็ได้นะครับแล้วก็ปืนปืนอัดอากาศแล้วปืนใหญ่อัดอากาศป่ะนะครับแล้วก็แบบไฟไฟฉายแบบว่าขยายเล็กขยายใหญ่ป่ะไม่รู้อ่ะแล้วก็ เอ่อ big light คืออะไรไม่แน่ใจนะครับผมเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวผมจะลองใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่ดิ อุ้ย วันนี้เปิดโอ้ โหดู map ดิทุกคน เชี่ยดูดิดูดิ <laughs> อุ้ยอุ้ยมันมันเอาเรื่องนั้นเนี่ยทำไปเล่นไปทุกคนดูดิ มันมีคนลงคนเดินด้วยปิดอ่ะผมตกไปตายไหม อ่ะเอาไม่ตายไม่ตาย แล้วภารกิจไม่เห็นมันจะบอกอะไรผมเลยวะไหนดูดิ เอ่อ restore ฟีดออ๋อให้หาเราสักอย่างในได map ก่อนนะอ๋อนี่ไงอ๋อนี่ตามจุดต่างๆป่ะโอเคนะครับผมเนี่ยจะจะไปดีไหมเฮ้ยใครวะชิซุกะเหรอ ไม่น่าใช่แล้วใช่ป่าวะเหี้ยโอ้ผมเดินเล่นดีกว่านะผมขี้เกียจทำ quest นะเออใครอยากมาทำ quest ก็มาทำนะครับผมเนี่ยผมขอเดินเล่นดีกว่า ไหนไหนบินไปดูสวนลานกว้างอยู่ตรงไหนอันนี้บ้านโนบิตะใช่ป่ะเนี่ยเออใช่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  ลานกว้างอยู่ไหนวะ อืม เพื่อนๆหายไปไหนหมดอ่ะ โอ้ เฮ้ยอันนี้ผมกลับมาอ่านไหนๆก็มาแล้วไหนก็ไหนลองเดินตาม map ตาม quest ที่มันบอกกันแล้วกันเราต้องขึ้นมาทางนี้นะครับผมนะฮะใช่ปะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ map มันกว้างนะเนี่ยทำเล่นไป โอเคขึ้นมาโอเคสวย เอ่อมีใครที่รู้จักไหมใจแอนสตูดิโออยู่ไหนวะไม่เจอเลยทุกคน มันมีไหมวะ โอ้โหดูภาพดิ <laughs> เฮ้ยใกล้ๆถึงแล้วใกล้ถึง map แล้ว ตั้งค่าเนี่ยตั้งค่าอ๋อตั้งค่าความเร็วเมาส์ ไหนอะมาตรงนี้แล้ว ภารกิจมันให้หาอะไรวะ ไอ้บ้านชิซุกะไม่ได้สีชมพูเลย <laughs> เอ่อไหนอะเรามาตรงนี้แล้วเราต้องหาอะไรวะ ไม่มีอะไรเลย โอ้ยตรงนั้นเป็นตึกเหรอเฮ้ยเริ่มเริ่มเริ่มเข้ามาเป็นตึกแล้วทุกคนแต่ว่าไอ้ใน quest มันบอกให้เรามาตรงเนี้ย แต่ไม่มันมีอะไรจะบอกเลยวะเราเราต้องเดินหาเอง สวยเลยนะอย่างงี้ ถึงอะไรอยู่บนหลังคาบ้าน อ๋อไม่ใช่ เออไม่มีอะไรเลย เออ ไม่ใช่มากันละกันนะเดี๋ยวเราลองใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายไม่ใช่เคลื่อนย้ายดิอันนั้นเป็นไททันเราลองใช้ไอ้วะประตูไปไหนก็ได้นะครับผมเนี่ย อ๋ออ๋อนี่เราสามารถไปไหนก็ได้โอเคผมจะไปตรงนี้ก็แล้วกันลองดูดิ เฮ้ย อย่าบอกนะ เฮ้ย โคตรเท่ โอ้โหประตูอยู่กลางอากาศเฮ้ยเราเก็บได้ปะ โอ้ยโอ้ยเราจะไปไหนก็ได้วะเฮ้ยโคตรเท่เลยเราจะไปไหนดีอะไปตรง quest ที่มันบอกกันแล้วกันอะตรงนี้ โอเค ไปเลย อู้มาจริงไอ้เหี้ยโอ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 ้ยเอาตกมาตายเลย <laughs> เหี้ยเลยเนี่ยเออกูตกลงมาตายเลยเหรอเนี่ยโอ้ อ๋อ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  อืมไหนวะมันบอกให้เราหาแกดเจิตของโดเรมอน แบบอุปกรณ์เครื่องมือการซ่อมอะไหนวะไม่เห็นมีเลย เออ หรือว่าเราเข้าไปอยู่ในบ้าน ไม่น่าเกี่ยวแล้วช่างมันก็แล้วกันนะเรามาใช้อุปกรณ์เครื่องย้ายสามมิติดีกว่าเฮ้ยปืนใหญ่อัดอากาศไง อู้นี่ไง อุ้ยกูเจอเหยื่อแล้วกูเจอเหยื่อแล้ว ไหนมันผมผมยังสงสัยอยู่ว่ามันมันให้หาอะไรวะ ทุกคนก็มาลองเล่นดูกันแล้วกันนะทุกคน ยิงอุ้ย ยิงยิงยิงเฮ้ยไม่เป็นไรเลยลุง เฮ้ยเชี่ยมันเดินมาเหมือนเอาเรื่องเลย เฮ้ยลุง เอาเนี่ยตาย เฮ้ยโดเรม่อน ขอโทษทีไม่มีโดเรม่อนแล้วไม่มีใครคอยคุมคุณเลวเลยละกัน เฮ้ย มันให้หาเก็ตเก็ตเจ็ตแต่มันหาตรงไหนวะ ชิซุกะอยู่ไหนยังเห็นชิซุกะวะ เจอแต่แบบลุงก้ามอ่ะทุกคน เฮ้ยหวัดดีใครเอ่ยชิซุกะหรือเปล่าไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่ทุกคนใครไม่รู้ โอเค อันนี้คืออะไร ไฟฉายย่อส่วนปะอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่ลองย่อแม่งเลยลุงไอ้ลุงกล้ามตัวนี้ สวัสดีลุง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง เชี่ยเชี่ยเชี่ยย่อย่อย่อ ดูดิมันหาเรื่องมันหาเรื่องมันดิเจอปืน เจอปืนยิงเลยยิงทีเดียวตายเลยไอ้ลุงหนวดเนี่ยไอ้ยิงไปโดนเล็กเกิน เฮ้ยเฮ้ยลุงหนวดถึก เฮ้ยเอาเฮียกูโดนต่อยทีเดียวตายเลย ไอ้เชี่ยลุงหนวดมันแบบ ขนาดโดนย่อส่วนแล้วมันยังโหดเหรอวะโอ้โห ไหนวะหาแกดเจ็ตไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ยอะไรอะเสาอะไรอะเห็นปะ เฮ้ยเสาอะไรไม่รู้ทุกคนตรงนั้นอะ บินไปดูดิ bamboo copter ไหมคอปเตอร์ไม้ไผ่ ปะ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 นี่เดเดคิซุงิปะทำไมมีสองคนวะ อุ้ยอะไรอะอะไรเป็นเสาอะ ลานกว้างอยู่ไหนวะอันนี้เหรออันนี้คือลานกว้างเหรอ ผมก็ไม่ค่อยรู้แบบแมปของโดเรม่อนเท่าไหร่นะจำไม่ได้นะครับผมนะ อืม ลองดูเดี๋ยว ผมอยากแบบเจอตัวละครอื่นอะแบบใจแอนอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมลองดูดิตรงนี้ป่ะตรงนี้น่าเป็นลานกว้างหมดทุกคนเดี๋ยวลองเอาอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติอะไรเงี้ยสามมิติอะ อ่าประตูไปไหนก็ได้อยู่โอเคตรงนี้นะผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นประตู เอ้ยน่าจะเป็นแบบลานกว้าง เอากลับไปที่เดิม โอ้ยอ๋ออ๋อติดอ๋อติด บิน เออใช่ลานกว้างวะไม่ใช่โอ้โหนั่นเป็นสวนสาธารณะแล้วลานกว้างอยู่ไหนวะอันนี้เหรอข้างล่างนี่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวลองไปดู เอ่อลานกว้าง ยุดไปตรงนี้ โอเค เอาตกมาตายมั้งกูดูทรงเนี่ย นั่นไงเฮ้ยไม่ใช่ลานกว้างลานกว้างอยู่ไหนวะ ไม่ใช่หรอไม่ใช่ลานกว้างโอเคช่างมันก็แล้วกันนะเราไปเกียนดีกว่านะครับผมเนี่ยอันนี้คือไฟฉายอะไรคือผมไม่แน่ใจเหมือนกันมีแค่ไม่กี่อันเองอะไฟฉายอันนี้ได้แบบว่า ไฟฉายขยายร่างปะ น่าจะประมาณนั้นปะเออ ขยายตัวเองได้ปะ ไม่มีขยายถังขยะได้ปะดูดิ ขยายถังขยะไม่ได้น่าจะต้องขยายคนอย่างเดียวนะผมว่า แถวนี้ไม่มีคนเลยวะ ที่น่ากลัววะ เออไม่เจอตัวละครอื่นเลยทุกคน เฮ้ยหนูอยากโตไหมน้อง อยากโตไหมพี่ทำให้โตได้นะเดี๋ยวผมอยากรู้ว่ามันขยายได้ถึงไหนวะเฮ้ยหยุดดูดิ เดินเดินเบียดหน้ามันได้ปะ เฮ้ยไม่ได้ เอามันพยายามเดินหนีเรื่อยๆเดี๋ยวผมขยายมันเรื่อยๆดูดิ มันจะโตถึงไหนวะผมอยากรู้ อุ้ยเชี่ยโตเบ้อเลย <laughs> สวัสดีหนูโตได้แล้ว <laughs> โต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 ได้แล้วอืมอืมเชี่ยโตเบ้อเลย อ้าวโตได้แค่นี้เหรอแป๊บนึงนะ เออเหมือนจะได้แค่นี้วะทุกคนไม่ขยายละ เออได้แค่นี้ เออได้แค่นี้ไม่โตละเฮ้ยข้างหน้านั่นเป็นชิซุกะปะ ไม่รู้อะชิซุกะมันผมดำไม่ใช่เหรอวะ <laughs> โอ้แม่ง เดินแบบ กระแดะมากมึง <laughs> ดูดิ ไม่ได้ใช่ฮะโอ้ยไอ้เชี่ยกูเห็นเลยนี่แม่งน่ากลัวว่ะเฮ้ยนี่ใครเนี่ยเฮ้ยเป็นตัว แบบนี้อ่ะ <laughs> โอ้ไม่มีชิซุกะผมไม่เจอตัวละครอื่นเลยนอกจาก เอ่อโดบิตะกับโดเรม่อนนะ โอเคเราลองบินเข้าตัวเมืองกันดีกว่าทุกคน เฮ้ยเฮียทำไมในเมืองไม่มีคนเลยวะ <laughs> ในเมืองไม่มีคนจริง โอ้ย โอ้ เมืองเพิ่งสร้างเลยมั้งเนี่ยดูทรงเดี๋ยวพื้นที่ว่างเต็มหมดเลย โอ้ผมพยายามบินหาแบบว่ามีตัวละครอื่นในเรื่องไหมก็ไม่ค่อยเจอนะไม่เจอเลยอ่ะ หรือมันเดินมั่วหมดเหรอวะเออ หรือว่ามันอยู่แถวบ้านเราเราแบบออกนอกบ้านมาเรื่อยๆโอเคนะก็ว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะก็อย่างที่เห็นนะเกม ก็สนุกดีผมว่ามาทำภารกิจตาม quest ช่วยโดเรม่อนผมมันน่าจะมีในเรื่องไปเรื่อยๆนะแต่ว่าผมพยายามหาแล้วมันก็ไม่เจออ่ะเออมันแบบมันให้เราหา gadget หรือหาอุปกรณ์ในการช่วยเหลือโดเรม่อนผมไปแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเออ หรือว่ามันต้องแบบอะไรยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็มาลองเล่นกันดูเนาะโอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผม bye